สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับ กับผมกิติภานาคมงคลและคุณพาฝันปิ่นทอง พบกันในสรุปข่าวการศึกษาประจำสัปดาห์ครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นประธานในการประชุมกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการโดยที่ประชุมได้เน้นการขับเคลื่อนแผนร่างโรดแมพเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการประชุมกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบรายงานความก้าวหน้าร่างโรดแมปการขับเคลื่อนนโยบายการปฏิรูปการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือสป.ได้รวบรวมวิเคราะห์และจัดทำเป็นมาตรการที่จะดำเนินการภายใต้ แปด นโยบายการศึกษา ซึ่งที่ประชุมขอให้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้รวบรวมข้อคิดเห็นจากที่ประชุมเพื่อปรับปรุงให้เป็นแนวดำเนินการตามนโยบายแผนงานมาตรการรวมทั้งตัวชี้วัดต่างๆให้มีความชัดเจนมากขึ้นอีกทั้งยังต้องการให้สังคมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนซึ่งคาดว่าเมื่อร่างโรดแมพที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจะเป็นคู่มือการบริหารงานของแต่ละโครงการที่มีความชัดเจนในทางปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตลอดจนเกิดความเชื่อมโยงในการขับเคลื่อนร่วมกันและนำไปสู่การจ่ายงบประมาณตามแผนงานโครงการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังมีประสิทธิภาพต่อไป นอกจากนี้ภายในที่ประชุมยังมีการแจ้งให้ทราบถึงการเตรียมจัดงานการศึกษาไทยก้าวไปข้างหน้า Education สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.มีกิจกรรมค่ายภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมการขอให้ร่วมกันคิดในเรื่องที่พร้อมดำเนินการในช่วงเปิดภาคเรียน เช่น กิจกรรมแนะนำอาชีพ ซึ่งทางสพท.หรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จะร่วมกันจัดเพื่อให้ทันเปิดภาคเรียนการศึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการเปิดการประชุมเสวนารวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งในส่วนของภาคกลางที่จังหวัดนนทบุรีในครั้งนี้นะคะจะเป็นการระดมความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้อง ห้าร้อย คน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการโดยมีเป้าหมายที่ชัดก็คือการพัฒนาการศึกษาของชาติทั้งระบบ ภายหลังจากการเป็นประธานประชุมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ ภายใต้หัวข้อการรวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมริชมอนด์จังหวัดนนทบุรี นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการที่ประเทศจะแข่งขันกับนานาอารยประเทศได้นั้นจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพของกำลังคนให้ถึงพร้อมทุกด้าน แต่ปัจจุบันยังพบว่าประเทศไทยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ซึ่งจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ขณะนี้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะจากการประเมินผลของนักเรียนนานาชาติหรือพิซซ่า ขณะเดียวกันประเทศไทยยังไม่มีการทดสอบกลางที่เป็นมาตรฐาน จึงทำให้ไม่ทราบว่าคุณภาพการศึกษาโดยภาพรวมของทั้งประเทศเป็นอย่างไร ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการสอบวัดผลกลาง ซึ่งขณะนี้มีทุกฝ่ายเห็นด้วยให้มีการวัดผลกลางและจากการหารือเบื้องต้นได้ข้อสรุปว่าจะใช้การสอบวัดผลกลางควบคู่ไปการสอบปลายภาคเรียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะจัดการทดสอบวัดผลกลางกับการสอบปลายภาคในสัดส่วน สามสิบต่อเจ็ดสิบ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป จะเพิ่มเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ แต่จะไม่ให้สอบวัดผลกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ส่วนว่าจะจัดสอบในระดับชั้นใดบ้างนั้น ได้มอบให้นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านการทดสอบและการวัดผลประเมินผลไปพิจารณารายละเอียด และนำกลับมาเสนอใหม่อีกครั้ง ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า นโยบายการปฏิรูปการศึกษาขณะนี้คืบหน้าไปแล้วหลายด้าน และหลายเรื่องกำลังจะนำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการปรับหลักสูตรรวมทั้งกระบวนการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของภาษาต่างประเทศนั้น ได้มีการตั้งคณะทำงานเพื่อหารือทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เพื่อหาแนวทางที่จะนำไปปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ ให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีคุณภาพที่สูงขึ้น
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาก็ได้ร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับในการจัดมหกรรม Smart Education ครับนำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีใหม่นะครับก็จะเน้นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหลัก นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงาน Smart Education และบรรยายพิเศษเรื่องนโยบายการจัดการศึกษาในโลกยุคดิจิตอลเพื่อพัฒนาคนให้เป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันของประเทศ โดยจะต้องดำเนินการในหลายด้านให้มีความเชื่อมโยงกัน ทั้งหลักสูตร การเรียนการสอน การทดสอบวัดผลและการประเมินผล ในส่วนของการเรียนการสอนในปัจจุบันมีนวัตกรรม องค์ความรู้และวิธีการเรียนการสอนแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพทำให้การเรียนการสอนมีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นสำหรับการเรียนการสอนที่เหมาะสมสอดคล้องกับยุคปัจจุบันที่มีข้อมูลข่าวสารแบบไร้ขีดจำกัดผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกรวดเร็วทำให้ผู้เรียนและผู้สอนต้องปรับเปลี่ยนบทบาทวิธีเรียนวิธีสอนซึ่งวิธีเรียนวิธีวิธีสอนเหล่านี้นะครับก็เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องสำคัญก็คือเนื้อหาสาระวิธีการเรียนวิธีการสอนการเรียนการสอนแบบใหม่ที่จะทำให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเรียนจากการแก้ปัญหาเรียนจากการตั้งคำถามรูปแบบการเรียนการสอนจะแตกต่างกันไปมีบทบาทในการตั้งคำถามส่งเสริมให้นักเรียนไปค้นคว้าให้นักเรียนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในอนาคตจะต้องหาอัตราครูครูเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับให้เพียงพอโดยจะต้องดูว่าแต่ละโรงเรียนมีครูหนึ่งคนได้หรือไม่อีกทั้งกระทรวงศึกษาธิการก็จะร่วมกับฝ่ายการจัดการศึกษาฝ่ายเอกชนสร้างกระบวนการรวบรวมองค์ความรู้และส่งเสริมให้มีการเรียนรู้อย่างกว้างขวางทั่วประเทศเกิดเป็นกระบวนการปฏิรูปการเรียนการสอนต่อเนื่องไปครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เน้นย้ำนะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านในเรื่องของการเมืองนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับโรงเรียนครับก็ที่มีผลกระทบนะครับก็สามารถประกาศหยุดเรียนได้นะครับก็ต่อเมื่อในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงอันตรายต่อการไม่ได้รับความสะดวกครับแล้วก็มีปัญหาทางด้านการจราจรนะครับจึงทำให้ผู้บริหารสถานศึกษาจะมีอำนาจในการสั่งหยุดเรียนได้ครับ จากกรณีที่มีการนำเสนอโรงเรียนต่างๆหยุดการเรียนการสอนเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างแน่นอนเนื่องจากตามหลักการแล้วผู้บริหารจะมีอำนาจสั่งให้หยุดการเรียนการสอนก็ต่อเมื่อโรงเรียนนั้นอยู่ในบริเวณพื้นที่สุ่มเสี่ยงอาจได้รับผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้เรียนหรือแม้กระทั่งเป็นผลกระทบอันเนื่องมาจากความไม่สะดวกในการเดินทางมาเรียนของนักเรียนและผู้ปกครอง ฉะนั้นหากไม่ใช่เหตุอันตรายหรือเหตุจำเป็นดังกล่าวผู้บริหารสถานศึกษาย่อมไม่มีอำนาจ ที่ทางกฎหมายนะครับที่จะสั่งปิดการเรียนได้ ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ใช้กฎบังคับใดๆกับทางโรงเรียนหรือว่าผู้บริหารแต่จะเน้นในเรื่องของการพูดจาหารือกันด้วยหลักของเหตุของผลมากกว่านะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าโดยมุมมองส่วนตัวก็เห็นว่านักเรียนนักศึกษาที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลและก็ไม่มีความผิดใดๆเพียงแต่ต้องให้ไม่ให้กระทบกับการเรียนนะครับรวมถึงอนาคตของตนขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบันหันมาให้ความสนใจกับเรื่องการบ้านการเมืองซึ่งก็เป็นสิ่งที่สังคมไทยคาดหวังแต่อย่างไรก็ตามนักเรียนนักศึกษาควรมีการแสดงออกอย่างถูกต้องไม่กระทำผิดกฎหมายและต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียนตลอดจนอนาคตของตนเองครับ
สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศนะคะจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้แนวคิดคุณภาพศิษย์สะท้อนคุณภาพอาจารย์ทางด้านประธานในพิธีนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้สมศจัดระบบประเมินภายนอกใหม่โดยให้ความซ้ำซ้อนไม่เพิ่มภาระแก่ผู้รับบริการ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในเรื่องการประกันคุณภาพทางการศึกษาตอนหนึ่งว่าการประเมินคุณภาพการศึกษาของสมศ มีความสำคัญอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงคุณภาพการศึกษาไทยเนื่องจากการตัดสินคุณภาพภายนอกได้สะท้อนภาพความจริงให้กับสถานศึกษาต่างๆขณะเดียวกันยังช่วยชี้วัดถึงคุณภาพของผู้เรียนที่สามารถสะท้อนถึงคุณภาพของครูผู้สอนซึ่งคำว่าคุณภาพนั้นต้องแสดงให้เห็นว่าผู้เรียนเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยความรู้คุณธรรมตลอดจนสามารถอยู่ในสังคมประชาธิปไตยและเต็มไปด้วยความสงบสุขของบ้านเมืองดังนั้นครูอาจารย์ต้องทุ่มเทอย่างมากให้กับผู้เรียนทุกคน ด้านรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสังคมมักตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์การประกันคุณภาพภายนอกของสมศ โดยส่งผลให้สถานศึกษาต้องมาเสียเวลาและสร้างงานซ้ำซ้อนเพื่อขอรับการประเมินขณะเดียวกันสิ่งที่ตามมาก็คือการแข่งขันในสถาบันการศึกษาเช่นเดียวกันรวมถึงการแข่งขันระหว่างสถาบันการศึกษาจนขาดความร่วมมือกันซึ่งหากมีความร่วมมือกันอย่างเป็นระบบอาจสร้างประโยชน์ให้บรรลุตามเป้าหมายได้มากกว่าฉะนั้นสมศจึงควรจัดระบบการประเมินภายนอกใหม่อีกครั้งโดยให้เกิดความร่วมมือกันมากกว่าการแข่งขันและไม่เป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้รับการประเมิน หน่วยประสานงานจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กรุงเทพมหานครได้จัดพิธีลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างอาคารศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ระหว่างอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และนายชินวัตร ลี้สมบูรณ์กรรมการผู้จัดการกิจการร่วมค้า พี วี ที หวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการและเป็นแหล่งบริการของประชาชนทั่วไป ดร.กีรัตน์ สงวนไทร อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กล่าวว่าการลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างอาคารศูนย์การแพทย์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนางานทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่จะต้องการให้ศูนย์การแพทย์แห่งนี้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ตลอดจนใช้เป็นสถานที่สำหรับการเรียนการสอนรวมทั้งแหล่งศึกษาข้อมูลทางด้านงานวิจัยขณะเดียวกันยังเป็นการบริการวิชาการต่อสังคมโดยเปิดให้บริการกับประชาชนซึ่งจะบูรณาการงานทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเข้าด้วยกันขณะที่ปัจจุบันมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้มีการเรียนการสอนทั้งสำนักวิชาแพทยศาสตร์สำนักวิชาเภสัชศาสตร์สำนักวิชาสหเวชศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์และสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์อยู่แล้วดังนั้นจะทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบต่อไป ทั้งนี้สำหรับศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะเป็นศูนย์การแพทย์ที่บริหารในระดับมหาวิทยาลัยเพื่อให้บริการการเรียนการสอนการวิจัยในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องโดยครอบคลุมงานวิจัยด้านสังคมศาสตร์ด้วยเนื่องจากการดูแลและฟื้นฟูผู้ป่วยหรือการฟื้นฟูปัจจัยทางด้านจิตใจมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยเช่นกัน ด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังได้รับกรอบเงินงบประมาณเพื่อจัดตั้งศูนย์การแพทย์นี้จำนวนกว่า ห้าพัน ล้านบาทสำหรับการก่อสร้างอาคารครุภัณฑ์และบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เตียงซึ่งมีระยะดำเนินการในโครงการ หก ปีจนจะโดยจะสิ้นสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
บริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็ได้ขยายเครือข่ายพันธมิตรทางด้านสื่อนะครับก็ผนึกกำลังกับสถาบันการศึกษาทั่วประเทศครับโดยการเปิดโอกาสให้นักศึกษานะครับได้ผลิตรายการข่าวพร้อมออกอากาศในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานายอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับเป็นประธานเปิดโครงการความร่วมมือการผลิตและนำเสนอข่าวโทรทัศน์ Mass Com on ที วี ครั้งที่หนึ่งเป็นความร่วมมือครั้งที่สำคัญของสำนักข่าวไทยอสมท ลงนามเบื้องต้นกับตัวแทนสถาบันการศึกษาทั่วประเทศที่มีการจัดการเรียนการสอนทางด้านนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์หรือแขนงวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารมวลชนกว่า สี่สิบ แห่งครับโดยการเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้รับการอบรมจากบุคลากรมืออาชีพทางด้านข่าวที่พร้อมถ่ายทอดประสบการณ์จริงในการทำงานทั้งการเรียบเรียงประเด็นข่าวรวมถึงการนำเสนอผลงานภายใต้มาตรฐานของสำนักข่าวไทยแบบสกู๊ปข่าวในประเด็นเรื่องราวของชุมชนสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมหรืองานวิจัยของสถาบันพร้อมเบื้องหลังการทำงานความยาวประมาณ สองถึงสาม นาทีมาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมของอสมท ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้นำเสนอผลงานของตนเอง ผู้ที่สนใจสามารถเริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายสื่อสารองค์กร บริษัท อสมทจำกัดมหาชน หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สาม เก้า สาม ครับ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวทครับ ก็ได้จัดเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่เก้านะครับ เน้นในเรื่องของภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานครับ และก็แนวทางการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืน สสวท สถาบันเกอเทและองค์กรร่วมจัดเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่เก้า ได้ร่วมกันเปิดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่เก้า ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema ชั้น เจ็ด เซ็นทรัลพระรามเก้าครับ โดยมีท่านเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย มิสเตอร์รอบซูเซ่ และดรพรพันธ์ไวยทยางกูล ผู้อำนวยการสสวท รวมทั้งดรมาล่า สตูคเคนเบิร์ก ผู้อำนวยการสถาบันเกอเท ตลอดจนนายสาครชนะไพฑูรย์ รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และนายสุรนันท์สุภวรรณกิจ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ร่วมเป็นประธานในการเปิดเทศกาลภาพยนตร์ดังกล่าว ทางด้านดรพรพันธ์ไวยทยางกูล ผู้อำนวยการสสวท กล่าวว่า สำหรับเนื้อหาภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่เก้านี้ มุ่งเน้นภาพยนตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับการกระตุ้นจิตสำนึก ในการใช้พลังงานอย่างประหยัด รวมถึงการพัฒนาพลังงานทดแทนรูปแบบต่างๆ ซึ่งเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ในปีนี้นะครับ ทางสสวท ก็ได้ร่วมมือกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศ เปิดเป็นศูนย์ฉายภาพยนตร์ให้กับเยาวชน และประชาชนทั่วไปที่ได้รับชมอย่างทั่วถึงครับ เทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่เก้านี้นะครับ ก็จัดขึ้นตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานคร และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอีก สิบห้า แห่งทั่วประเทศครับ อันได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ขอนแก่น ตรัง นครราชสีมา นครสวรรค์ ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา ยะลา ร้อยเอ็ด ลำปาง สมุทรสาคร สระแก้ว อุบลราชธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการจัดฉายในองค์กรที่เข้าร่วม รวมถึงสถาบันการศึกษาแห่งอื่น อย่างเช่น นานมีบุ๊ก Learning Center คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช โรงภาพยนตร์ศรีศาลายา หอภาพยนตร์ องค์กรมหาชน องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช ชั้น สี่ และอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park เซ็นทรัลเวิลด์ครับ สำหรับเยาวชนและผู้ปกครองตลอดจนผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าชมภาพยนตร์ที่จัดฉายในเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ เพื่อการเรียนรู้ในครั้งที่เก้านี้ได้ฟรีนะครับ ในทุกศูนย์ที่จัดฉายภาพยนตร์ดังที่กล่าวมาครับ
รายงานพิเศษวันนี้นะคะไปชมความงดงามของปราสาทผึ้งนะคะซึ่งเป็นหนึ่งอีกความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสกลนครซีมหนิมมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมในเทศกาลออกพรรษาเป็นประจำทุกปีค่ะและทีมงานเราก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสกลนครนะคะติดตามได้จากคุณปุณธนิตาวากระดวนในช่วงรายงานพิเศษกันค่ะ
องค์ปราสาทที่ผ่านการแกะสลักอย่างสวยงาม เป็นอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดสกลนคร สามารถสะกดสายตานักท่องเที่ยว ที่ได้แวะมาเยี่ยมชมความงดงามอันวิจิตรของขบวนปราสาทผึ้งในวันออกพรรษาของทุกปี ความเชื่อที่ว่าการทำปราสาทผึ้งถวายวัด ถือว่าได้บุญสูงสุด เพราะผึ้งเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนา ดังปรากฏในพุทธประวัติปางปาลิไลแต่หลายคนมักสะกดผิดเป็นป่าเลไล โดยเนื้อหาในตอนนี้มีอยู่ว่า พระภิกษุในวัดโคสิตาราม กรุงโกสัมพี ทะเลาะวิวาทกัน ประพฤติตนเป็นผู้สอนยาก พระพุทธเจ้าทรงระอาพระทัย จึงเสด็จไปจำพรรษาอยู่ในป่าแถบหมู่บ้านปาลิเลยกะ โดยมีพญาช้าง ปาลิเลยกะ คอยปรนนิบัติ เมื่อลิงเห็นเข้าก็นำรวงผึ้งไปถวาย แต่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าไม่รับ เพราะว่าในรวงผึ้งนั้นมีตัวอ่อนอยู่ เมื่อลิงรู้ ดังนั้นจึงดึงตัวอ่อนออกจากรวงผึ้ง แล้วนำไปถวายพระพุทธเจ้าอีกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงรับรวงผึ้งที่ลิงนำมาถวาย ครั้นออกพรรษา พระอานนท์พร้อมด้วยคณะพระภิกษุได้มากราบทูล อาราธนาพระพุทธองค์เสด็จกลับพระเชตวันมหาวิหารหลังจากพระพุทธองค์เสด็จกลับ พญาช้างเสียใจเป็นอย่างมาก และได้ล้มลงขาดใจตาย นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน ซึ่งอาจได้มาจากคติของชาวจีนที่ทำมาหากินในจังหวัดสกลนคร ทำเป็นรูปทรงบ้านเรือน เผาอุทิศให้แด่ผู้ตาย แต่หากดัดแปลงเป็นการสร้างอาคารเป็นทรงหอผีประดับด้วยดอกผึ้ง ถวายพระสงฆ์อุทิศให้ผู้วายชน การแห่ขบวนปราสาทผึ้งในปีนี้ตกแต่งอย่างวิจิตรการตากว่า สิบสาม ขบวน มีการแสดงของชนเผ่าพื้นเมือง แปด ชนเผ่า ที่ล้วนแล้วแต่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ในแต่ละพื้นถิ่น ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ แห่ชมกันอย่างเนืองแน่นตลอดสองฝั่งถนน ระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร เข้าสู่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แต่สิ่งที่เห็นผ่านศิลปะที่งดงามวิจิตรบรรจงของขบวนปราสาทผึ้งนี้ นอกจากจะเห็นถึงความงดงามภายนอกแล้ว ยังได้สัมผัสถึงความงดงามในจิตใจของคนสกลนคร ที่ได้ปฏิบัติตามจารีตประเพณีอันดีงามอีกด้วยค่ะ ณัฐวุฒิวากดวนถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ครับ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETVThai ดอท ที วี
ค่ะ หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ETVNEWS THAI ค่ะสำหรับวันนี้คุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองพร้อมด้วยทีมงานนะคะ ETV ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ